สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะ และวันนี้ครับผมมีข่าวเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีก็ว่าได้นะ เพราะว่าเห็นหน้าวูลี่กันแบบนี้แล้วเนี่ย หลายๆคนก็น่าจะพอรู้แล้วเนาะว่ามันคือเกมอะไร ใช่แล้วครับ มันคือเกม Amanda the Adventurer นั่นเอง ในตอนนี้เขาได้ประกาศทำภาค 2 อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และเขาก็ได้ทำการมีตัวอย่างใหม่ให้เราได้ดูกันครับ และในวันนี้เราจะมาพูดถึงแล้วกันเนาะว่าในตัวเกมภาคที่ 2 นั้นมันจะมีอะไรเพิ่มเติมเข้ามา และมันจะคลายปมอะไรที่เรายังติดค้างกันอยู่บ้าง คลิปนี้จะไม่ได้เป็นการเชิงวิเคราะห์นะครับ เพราะว่าในคลิปนี้แทบจะไม่มีอะไรเลย เพราะว่ามีเพียงแค่วูลี่กับไก่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็มาพูดคุยอะไรสเพเหระเฉยๆ ก็เดี๋ยวเรามารับฟังกันดีกว่าว่าวูลี่จะพูดอะไรเนาะ มาครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่านะ ไป เพิ่มเสียงเล็กน้อยนะฮะ
Is it on?
ไม่ เปิดแล้วหรือยังอ่ะ
Oh, okay, sorry. Hey, Fandas, it's me, Wooly. <laughs>
ตอนนี้ก็วูลี่ก็มาทักทายนะครับ แล้วก็อันนี้แบบว่าผมไม่รู้ว่าทางเจ้าของเกมตั้งเองหรือเปล่านะ แต่ว่าแฟนคลับของ Amanda the Adventurer เนี่ยจะเรียกว่า Afanda นะครับ คือมันมาจาก Amanda รวมกับแฟนก็คือแฟนคลับนั่นแหละก็รวมกันเป็น Afanda นะ ใครเป็น Afanda บ้างครับ ยกมือขึ้น ไม่ใช่แฟนต้านะ อันนั้นน้ำดื่มนะฮะ อุ้ย
Boy, it sure has been a while, hasn't it?
โอ้ ก็ผ่านมานานมากแล้วใช่ไหมล่ะ ก็ใช่ครับ เพราะว่าตัวเกมภาคแรกเนี่ยก็มาวันที่26 เมษาป่ะ 25 26 เมษายนนั่นแหละนะครับ ก็หลายเดือนอยู่พอตัวเลย ตอนนี้ก็ผ่านไป 6 เดือนครึ่งปีแล้วนะครับ อุ้ย วัดเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ <laughs> เป็นภาพแค่ภาพซ่านะครับ
<coughs> Oh, well, thank you so much for your support.
ขอบคุณสำหรับการสนับสนุนนะ
Amanda couldn't be here today.
วันนี้อแมนด้ามาไม่ได้ครับ เพราะอะไรเอ่ย
She's,
เธ
well, she's out.
อหายไปแล้ว เธอออกไปข้างนอกนะครับ ประมาณนั้น
Yeah.
ใช่
But don't worry, she gave me a special message to read to you all.
แต่ไม่ต้อง ห่วงนะ เธอได้ส่งข้อความนะครับ เป็นข้อความสุดพิเศษให้กับเราด้วยนะ
I just gotta
แค่ต้อง
find, okay, here it is.
โอเค นี่มาเป็นกระดาษแบบนี้เลย ผมคิดว่าวูลี่น่าจะดึงมาจากตูดนะครับ ไม่รู้สิ มันทำท่าแบบนั้น แล้วก็เหมือนกับกระดาษมันจะติดขนแกะมาประมาณนั้นนะฮะ
Hey, friends,
สวัสดีเพื่อน
it's Amanda.
อแมนด้าเอง นะ
Sorry I couldn't make it today.
อ๋อ ขอโทษนะที่ฉันมาวันนี้ไม่ได้อะ
Been busy going on adventures and meeting up with old, old, old friends.
ตัวอแมนด้าได้บอกกับเราว่าวันนี้ไม่ว่าง เพราะว่าไปผจญภัยแล้วก็ไปเจอกับเพื่อนเก่าครับ เพื่อนเก่าในที่นี้ไม่ใช่วูลี่ด้วย เพราะว่าวูลี่อยู่ที่นี่ ดังนั้นเขาเป็นใครกันล่ะ น่าสนใจมากครับ
Huh.
โอ้ย
But I just wanted to thank you for
แต่ก็ต้องขอบคุณนะ
showing your love
ที่แสดงความรักนะครับ
and let you all know that
และจะให้ทุกคนได้รู้ไว้
Amanda loves you too.
อุ้ยอแมนด้าก็รักคุณเหมือนกันแล้วเมื่อกี้ครับ มี
Loves you too.
นี่มีโอ้โหมีภาพซ่าครับแต่ว่ามันมีตัวเลขอยู่ในนั้นด้วยซึ่งมันเป็นเลข2นะก็คือเป็นการ confirm แล้วล่ะว่าอแมนด้าภาค2มาแน่นะครับเดี๋ยวมันจะมีพูดถึงอีกนิดหน่อยด้วยนะ
Okay, I did what you asked now, please.
อ้าวเมื่อกี้วูลลี่พูดว่าฉันทำอย่างที่นายขอแล้วอ่ะ
Let me go.
Let me อะไรบางอย่างนะครับ แล้วก็มีรูปนี้ครับ เป็นรูปอะไรบางอย่างนะ แล้วก็มีเลข2อยู่ด้านล่างนี้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวให้ทุกคนดูนี่เลข2ครับ ประมาณนี้นะฮะ เรียบร้อยครับซึ่งนี่ก็คือทั้งหมดของตัวอย่าง Amanda the Adventurer 2 นั่นเอง ก่อนอื่นครับเรามาพูดถึงคำถามหลายๆอย่างก่อนอย่างแรกเลยคือในตอนนี้วูลี่อยู่ที่ไหนกันแน่คือผมไม่ค่อยมั่นใจนะแต่ว่าผมคิดว่าวูลี่น่าจะอยู่ในมิติที่อแมนด้าทำการกักขังวูลี่ไว้ที่นี่ครับอย่างที่เรารู้กันอแมนด้ามีพลังหลายอย่างมากๆในโลกแห่งจินตนาการของเธอนะครับเพราะว่าเธอสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันเล็กน้อยได้ยกตัวอย่างเช่นอย่างให้ซิงค์น้ำหายไปอยากจะให้ตู้เย็นหายไปหรือว่าอยากจะให้ร้านอาหารมันปิดตัวลงไปก็ได้เช่นเดียวกันแต่ว่าหลักๆแล้วเธอสามารถทำอะไรก็ได้ที่มีความเกี่ยวข้องกับมิติที่เธออยู่ครับดังนั้นมันก็คงจะไม่แปลกเท่าไหร่ถ้าอแมนด้าจะทำการกักขังวูลี่ไว้ที่มิตินี้และตอนนี้เธอก็ได้ผจญภัยละแล้วก็ไปตามหาเพื่อนเก่าครับซึ่งก็ไม่รู้ว่าเพื่อนเก่าเนี่ยคือใครกันแน่แต่ว่าถ้าให้เดานะเพื่อนเก่าก็น่าจะเป็นคนนี้ครับเป็นบุคคลที่อยู่ในเงาครับไม่รู้ว่าใครแต่ว่าผมน่าจะรู้นะเพราะว่าดูจากรูปลักษณ์แล้วมันชัดเจนมากครับว่าเขาคือบุคคลที่เราเจอตอนท้ายเกมนั่นเองบุคคลที่สวมฮู้ดสีแดงแล้วก็ไม่มีหน้านะครับแล้วก็เข้ามาหาไรรี่ในตอนท้ายนั่นเองครับผมคิดว่าบุคคลนี้น่าจะเป็นตัวดำเนินเรื่องสำคัญในตัวเกมภาคต่อไปอย่างแน่นอนไม่มากก็น้อยเพราะถึงแม้ว่าตอนนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าเขาเนี่ยจะเป็นคนที่อยู่ในโลก VHS เหมือนกับตัวอแมนด้าหรือเปล่าแต่ว่าในตอนนี้เขาสามารถออกมาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงได้ดังนั้นก็เป็นไปได้สูงครับว่าเขาก็น่าจะมีพลังที่มีความคล้ายคลึงกับอแมนด้าเช่นเดียวกันและผมคิดว่าเขาและอแมนด้าน่าจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อจัดการกับชายที่อยู่ในหูฟังไม่ทางใดก็ทางหนึ่งอย่างแน่นอนครับเอาจริงถ้าเรามาพูดถึงความลับที่ในตอนนี้ยังไม่ได้มีการเปิดเผยนะครับก็บอกตามตรงว่า Amanda the Adventurer มีเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็น Harman Entertainment ทำไมเขาถึงต้องเลือก Amanda the Adventurer มาเป็นเหมือนหนูทดลองทำการเปลี่ยนคนให้กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่อยู่ในเทป VHS กันแน่ แล้วเขาทำได้อย่างไร การทำให้เทป VHS มาเกี่ยวข้องกับปีศาจได้เนี่ยมันต้องทำยังไงกันแน่ อันเนี้ยคือสิ่งที่เรายังไม่รู้ในตอนนี้ แต่พอมาพูดถึงตัวละครหลักอย่างไรลี่กันบ้าง เอาจริงแล้วเธอเป็นบุคคลธรรมดาทั่วไปเลยด้วยซ้ำนะครับ เธอก็เป็นแค่คนคนหนึ่งที่รู้จัก Amanda the Adventurer อยู่ห่างๆ แต่ว่าไม่ได้รู้เรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังว่าใครเป็นคนสร้าง และทำไมเทปการ์ตูนเรื่องนี้ถึงกลายเป็นเทปปีศาจไปได้ แต่ว่าการที่เธอมาอยู่ในจุดนี้ได้ เป็นเพียงแค่ว่าเธอเป็นญาติกับป้าเคส และป้าเคสเนี่ยอยากจะให้ไรลี่ผู้ที่เคยดู Amanda the Adventurer มาก่อน มารับผิดชอบกับงานที่ต้องสะสางให้เสร็จสิ้นไปเท่านั้นเอง ดังนั้นในตอนนี้ไม่ว่าเธอจะเป็นใครครับ เป็นคนที่อาจจะไม่ได้มีความเกี่ยวข้องเลยก็ตาม แต่ว่าในตอนนี้เธอได้รับภาระอันยิ่งใหญ่ไว้แล้ว เพราะว่าเธอต้องทำการปลดปล่อยอแมนด้าหรือว่ารีเบคก้าก็ได้ ให้ออกจากเรื่องราวบ้าๆแบบนี้ไปสักทีหนึ่ง ซึ่งนั่นแหละครับก็น่าจะเป็นเนื้อหาในภาค 2 ที่เราจะได้เล่นกันในสักปีหนึ่ง อาจจะเป็นปีหน้าก็ได้ อันนี้ก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกัน แต่คุณผู้ชมล่ะครับ คิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ อยากจะให้ภาค 2 มาเร็วๆหรือเปล่า ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ที่กล่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ละกันนะครับ แต่ว่าสำหรับวันนี้ผมขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม